นายเดชอิศม์ ขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดการประชุม HA National Forum ครั้งที่ ยี่สิบห้า ของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนหรือสรพ ภายใต้แนวคิด Building Quality and Safety Culture for the Future Sustainability ชวนชาวสาธารณสุขร่วมสร้างวัฒนธรรมคุณภาพและความปลอดภัย เพื่อความยั่งยืนของระบบสุขภาพในอนาคต พร้อมมอบประกาศนียบัตรการรับรองคุณภาพให้แก่สถานพยาบาล สี่ร้อยสี่สิบหก แห่ง และร่วมปาฐกถาพิเศษ การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่สร้างการเรียนรู้และแรงบันดาลใจ เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนให้เกิดวัฒนธรรมคุณภาพร่วมกันของทุกภาคส่วน เป็นแรงผลักดันที่มีคุณค่าต่อระบบบริการสุขภาพของไทย ในงานยังมีกิจกรรมมากมายอาทิ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ด้านวิชาการ ในการพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยของสถานพยาบาล รวมถึงจัดแสดงผลงานทางวิชาการของสถานพยาบาล งานมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Impact Forum เมืองทองธานี